ครับสวัสดีครับผม สวัสดี สุกุสุคนนะครับเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวต้นสาวเจนแฟนเพจคือเอาพี่น้องมา ฮอดแล้วครับผม ฮอดหมองลงของแล้วพี่น้อง ก็ สิจอดนอนเนาะ ก็สิจอดนอนครับผมก็นี่แหละ ฮอดแล้วครับผม เป็นโกดังพี่น้อง ก็สิมาเตรียม ปิดม่านครับผม นี่เด้อพี่น้องผมก็สิปิดม่านแล้ว ล็อกรถแล้วครับผม ก็ ปิดฝั่งนี้นำพี่น้อง อาหารเช้าเนี่ยเตรียม ห่อผ้าห่มกับหมอน เตรียมผ้าห่อผ้าห่มกับหมอนพี่น้อง นี่แหละ <laughs> ได้ไข่ลวกครับผม กับกาแฟ ยามเช้ามื้ออื่นพี่น้องตื่นมาก็มากินกาแฟแล้วก็กับไข่ลวกครับผม อาจสิประมาณนี้พี่น้องเนี่ยห้องนอน ชีวิตคนขับรถเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะ แต่คันเป็นรถบรรทุกก็เพิ่นก็เจ้าก็มี ที่นอนเป็นแคปเนาะกว้าง อันนี้กระบะคอกพี่น้อง กระบะบรรทุกหนัก วันนี้ครับผมมาให้งานโตตอนดึกๆพี่น้อง ฮอดประมาณห้าทุ่มห้าทุ่มแปดนาทีครับผมค่อยมาจอดเซเว่นเนาะ ประมาณนี้ล่ะ เดี๋ยวครับผมห่วง สิปิดไฟใช่ปะเนี่ย นี่ครับปิดไฟเขียวๆเนี่ย ปิดไฟ หล่อแม่งเฮานะ นี่ครับผมปิดแล้วพี่น้องนี่ ปิดแล้ว ครับข้างหน้าเป็นโรงงานพี่น้อง ข้างหน้าเป็นโรงงานอันนี้ผมก็ เตรียมตัว นอนด้วย เขาบอกให้ลงเนาะ ลงมื้อเช้าครับผม แปดโมงพี่น้อง นอน เนี่ย มาทักทายครับผมสุกุสุกุลเฮ็ดคลิปยาวลงแน่เด้อพี่น้องนะ เฮ็ดให้นาทีรับชมของมันขึ้นนะครับผม จะประมาณนี้แหละ อันเขียวๆนี่ ขั้นเกียร์ครับผม นั่นล่ะ ยังบ่ยาวเลยยังอยากได้ยาวอีกอยู่ยังบ่สะใจอยู่นะในขั้นเกียร์ไหม ประมาณนี้พี่น้องมา บอกพี่น้องสุกุสุคนครับผม รับฟันดีคำขึ้นนี่ ตื่นขึ้นมาให้มีผู้ติดตามไปหลายเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้เฮงๆรวยๆสุขุสุขคนครับผมผ่านกฎผ่านเกณฑ์กันไว้ผมก็บ่ได้ผ่านอิหยังจักอย่างดอกผ่านแต่ดาว มาเป็นกำลังใจให้กันครับสำหรับคีเตอร์มือใหม่ ผมก็สิหันหัวมาทางนี้นะพี่น้อง หันหัวมาทางนี้ครับผมตั้งพวงมาลัยเนาะ แล้วก็ทางนั้นมันกว้างมันก็สินอนง่ายกว่า เอาไว้พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยคำเกินนี้นอนข้องจิต รับฟันดีเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับผม